ลิเดียคอนเฟิร์มเอง น้องดีออนหน้าเหมือนคนนี้ถอดกันมาเป๊ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของพิธีกรหนุ่มแมทธิวดีน และนักร้องสาวสวยลิเดียศรัณย์รัชต์ที่ตอนนี้ได้ต้อนรับสมาชิกตัวน้อยน้องดีออนดีน ที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจของพี่ดีแลนและน้องเดมี่ ที่ตอนนี้เฮอน้องยิ่งกว่าใคร และหลังจากที่คลอดลูกชาย ลูกชายคนเล็กมาอย่างแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนั้น คุณแม่ลูกสามอย่างลีเดียศรัณย์รัชต์ที่ได้อัปเดตภาพน่ารักสุดอบอุ่นของลูกๆ ให้แฟนๆได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ต่อเนื่อง และล่าสุดสาวลีเดียก็ได้เผยคลิปน่ารักละมุนใจ ในขณะที่น้องดีออนกำลังหลับปุ๋ย แต่ทว่าค่ะออร่าความหล่อเหลาพุ่งแรงตั้งแต่เด็ก พร้อมกันนี้คุณแม่คนสวยยังได้การันตีเหมือนคุณพ่อผ่านทางแคปชั่นว่ามินิแมทธิว ซึ่งงานนี้มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมความหล่อน่ารักชวนใจละลาย พร้อมกับคอนเฟิร์มกันสนั่นว่าน้องดีออนนั้นเหมือนพ่อแมทธิวมาก โดยหลายๆคนได้คอมเมนต์บอกไว้ว่าหล่อแต่เด็กหน้าตาเหมือนพ่อมากค่ะ หล่อจังเลยหลาน ครอบครัวนี้หน้าตาคือสุดทุกคน สวยหล่อรักรักรัก น่ารักจุงมินิจริงๆ ดีออนของเจเจเดมี่นี้ หล่อที่สุด เด็กๆบ้านนี้หล่อสวยน่ารักกันทุกคนเลย ว้าวเกิดมาคือหล่อเลยค่ะ นายแบบชัดๆค่ะ หล่อล้านเปอร์เซ็นต์ แววหล่อมาเลย ดีออนเหมือนพ่อมาก หล่อจริงๆ น้องดีออน ซึ่งน้องจะหน้าตาเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไวรัลฟีดโบ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ